ถ้าเราพูดถึงแอปพลิเคชันสตรีมเพลงที่หลายคนฟังแน่นอนต้องมีชื่อของ Spotify แต่รู้ไหมว่าเบื้องหลังแอปสีเขียวสุดชิคนี้ไม่ได้เริ่มจากซิลิคอนวัลเลย์ไม่ได้เริ่มจากโปรแกรมเมอร์ที่มีทีมเวอร์แต่เริ่มจากเด็กหนุ่มชาวสวีเดนหนึ่งคนที่เคยหมดใจให้กับชีวิต วันนี้มาถอดสูตรความสำเร็จกันค่ะกับ Daniel Ek ชายที่ไม่ได้แค่ปั่นแอปให้ดัง แต่เขาเนี่ยปั้นอุตสาหกรรมดนตรีของโลกให้อยู่รอด เปิดด้วย freemium model ค่ะ ใช้ฟรีไปก่อนเลย ยังไม่รีบเก็บตังค์ พอคนเริ่มรู้สึกกับโฆษณาและติดแอปพลิเคชัน ค่อยเรียกรายได้โดยการให้อัปเกรดเป็นพรีเมียม คนฟังเท่ากับฟินเพราะไม่มีโฆษณาคั่นส่วนศิลปินก็ได้ส่วนแบ่งจาก Spotify แบรนด์ก็ได้พื้นที่โฆษณา เรียกได้ว่า win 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 2เขาเอาตัวเองเข้าไปเจรจากับค่ายเพลงแบบมาราธอนแดเนียลใช้เวลามากกว่า 2 ปีในการโน้มน้าวค่ายเพลง ว่า Spotify ไม่ใช่โจรนะ แต่ Spotify คือทางรอด เขาทำให้ค่ายเพลงมั่นใจอย่างชัดเจนเลยว่าศิลปินจะได้รายได้แบบแฟร์ๆนี่แหละคือกุญแจสำคัญที่ทำให้เพลงดังจากศิลปินดังทั่วโลกมาลงในแพลตฟอร์มได้อย่างมากที่สุด 3 เน้นอัลกอริทึมมากกว่าบิลบอร์ด Spotify แทบจะเป็นเจ้าแรก ๆ เลยที่ใช้ AI แล้วก็ Machine Learning เข้ามาช่วยในการทำงาน แนะนำเพลงเรียกได้ว่า เฮ้ย ก็เกือบแม่นยำที่สุดทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกว่า Spotify เนี่ยนั่งอยู่ในใจรู้ใจทำให้ฉันต้องใช้งานทุกวัน สุดท้ายมองเห็นโอกาสขยายลายธุรกิจสู่พอดแคสต์ก่อนใคร Spotify ไม่ได้หยุดแค่เพลง พอเห็นเทรนด์ของพอดแคสต์มาลงทุนเลยซื้อเข้ารายการใหญ่ๆ และเลือกดีลดาราดัง จนทำให้เขากลายเป็นเจ้าพ่อของแพลตฟอร์มเสียงแบบเบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้นหากคุณอยากจะทำธุรกิจอะไรให้คุณเลือกในหนึ่งของ category ที่คุณคิดว่าคุณจะเจ๋งในมัน อย่างเช่นของตัว Spotify เองเขาเลือกแล้วว่าเขาจะเจ๋งในเรื่องของการสร้าง Product ที่เกี่ยวกับเสียง ก็เลยเป็นเรื่องเพลงเป็นเรื่องของพอดแคสต์ลองหา room ของคุณนะคะว่าตัว category ของคุณควรเป็นอะไรกันแน่ที่คุณจะ host ตลาดนั้นด้วยตัวคุณเองได้ทั้งหมดค่ะ